โอเคตอนนี้ก็วันที่1มกราคมคริสตศักราช2023เราอยู่กันที่ร้านอาหารสุภัทราริมทะเลตอนนี้คือเราพักที่นี่แต่ว่า
2023
ห้องเขายังไม่เสร็จก็เลยจะมาทานข้าวที่นี่ก่อนเป็นเขาเรียกว่าเป็น
เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกัน เดี๋ยวเราลองมาดู ว่า อาหารที่นี่เป็นยังไง
ผมจะบอกว่าตอนนี้ขอรีบเดินให้มันร้อนมากเลย
อ๋อ
แล้วจะต้องดี แยกลง
เดี๋ยวเข้าทางนี้
เดือน6อันนี้คือเจ้าของเดียวกันใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวมา สวัสดีค่ะมา3คนแล้วก็มีหมา
อ๋อมีน้องด้วยนะคะมีระเบียงนะคะ
ใช่ ค่ะ อันนี้ก็จะพาไปนั่งโซนระเบียงเพราะว่ามีน้องหมามา
มีระเบียงด้านนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ร้อน แล้วก็ เดินไปดูก่อนก็ได้ ค่ะ โอเคตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านสุภัทราเมื่อกี้ เนี่ยอันเนี้ยปิ้งสั่งข้าวผัดกุ้งใหญ่ แล้วก็สั่งอันนี้เห็นแปลกดียำหัวปีแบบไม่เคยเห็นไม่เคยกินที่ไหนก็เลยลองสั่งดูยำหัวปีของเขา เขาก็จะมีมันคล้ายๆกับยำถั่วพูหรือเปล่า
อะไรมันเหมือนผัดไทย
เนาะมันก็
อ่ะรูปบอกเหมือนผัดไทย
แต่มันแต่
อ่ะลองชิมดูดิ
feel เหมือนคล้ายๆยำถั่วพูเหมือนกันนะเขาไม่มีไข่ อืม
เหมือนยำถั่วพูหรือเหมือนผัดไทย
เหมือนยำถั่วพู
แล้วก็ว่ามันเหมือน
แต่ไม่มีถั่วพู
ใช่
อืมใช่แต่ว่า
แต่แปลว่ามันเหมือนผัดไทยเพราะมันเป็น
แต่
อ๋อ
เส้น
อร่อย
ที่มันเหมือนผัดไทยเพราะว่ามันมีหัวปีใช่ปะ
อืมแล้วก็
เมียก็เลยบอกเหมือนผัดไทย
อีกอันหนึ่งคือปลาอันนี้คือปลา
ปลากระพง
อะไรนะปลาสมุนไพร
แต่ว่าเราสั่งแยก
เอาสั่งแยกน้ำน้ำอยู่นี่เครื่องเขาก็จะแบบแน่นๆหน่อย
ขอชิมน้ำหน่อย
เนี่ยอย่าระวังโดนแก้ว
เดี๋ยวขอชิมน้ำหน่อยนะ อืมน้ำ
ทำไมมันกินยุ่งยากจังเลย
มันจะเป็นรสชาติแบบเปรี้ยวๆหวานๆ แต่ก็มีความเผ็ดนะมันเป็นเผ็ดแบบเนี่ยเขาแอบแฝงพริกไว้มันคล้ายๆกับน้ำเมี่ยงคำแต่ว่าเป็นสีใสๆแล้วก็เนี่ยมีขิงมีอะไรอย่างเงี้ย
เอามีแป๊บนึง
เหมือนเมี่ยงคำเนี่ย เขามีอันนี้ด้วย
ลองชิมพร้อมเนื้อเลย
เหมือนต้มยำ
<laughs> อะไรของไม่อาวะ
เออ โอเค
เดี๋ยวมาลิ้นพัง
ไม่ก็ไม่เป็นไรมันก็แล้วแต่รสชาติที่เราสัมผัสความอร่อยเกิดจาก
อืมเนี่ยเพราะว่าใน
เรารับรสอะไรมาบ้าง
เนี้ยเขาจะมีแบบมะนาวเออมีพริกมีตะไคร้ ขิง ถั่วแล้วก็ อะไรวะ
มะนาว
ตะไคร้พริกขิงถั่วแล้วก็อะไรวะ
มะนาวหอมแดง
มะนาวหั่นหอมแดงเออ มันคล้ายๆเหมือนเครื่องไอ้นั่นอะเมี่ยงคำเอานี่ไงใบเมี่ยงคำ
อร่อยจังเลย
กินประจำ อืม อร่อยเผ็ด ปลาคือกรอบมาก
กรอบสิก็เพิ่งมันทำอ่ะแต่มันไม่ค่อยร้อนมาก
เออ มันเหมือนเมี่ยงคำที่ เป็นน้ำตรงนี้ใสๆอ่ะ ไม่ได้เป็นน้ำแบบ
เออเอ้ยเดี๋ยวเนี่ย
สีน้ำตาล
เขาเขียน
โต๊ะหรือเปล่า
เออโต๊ะ
หาต้มตำมาพอดี แป๊บนึงลูก
อ่ะแม่ชิมไปก่อนอ่ะแม่ตักไปก่อน
อะไร
อืม
ไม่เนี่ยชิมเลยสิ จะดูว่าแบบ react เป็นไงอร่อยไหม
เผ็ดเหมือนกันนะเห็นสีแบบเนี้ย คือโดนพริกอะเผ็ดอะ
อ่ะจานต่อไปคือส้มตำ
ส้มตำไทย
เดี๋ยวเขาจะแบบ
อ่ะว่าไง
ทำไม
น้ำจิ้มมันเหมือน รสชาติเปรี้ยว มันออกหวานๆแต่มันก็เผ็ด แต่ไม่ได้เผ็ดมาก
แป๊บนึง
ถือว่าอร่อยมาก
อ่ะต่อ
อืม โอเคส้มตำไทยจานใหญ่มาก เดี๋ยวชิมดูนะ
จะให้มีชิมก่อน
หอยเผ็ดจากพริกอันนี้เลย
เนี่ย
ไม่ถ้าหนูไม่ตักพริกก็ไม่เผ็ดหรอกเมื่อกี้มีตักพริกไปด้วยแล้วก็เลยเผ็ด
แต่ว่า อืม
นี่น่าจะโดนพริกนะ
หืม
เป็นไงถึงเครื่องปะ
เขาใช้พริกขี้หนูสวน แล้ว คือพริกแม่งเข้าทุกอนูของเส้นอ่ะ แต่เส้นกรอบนะ อืม
อืม
รสชาติเป็นไง
อืม โอ้
บัส
โหน้ำปิวเลย
รสชาติเป็นไง
เออเขาใช้พริกขี้หนูสวนตำจนละเอียดจนคลุกไปกับทุกเส้นอ่ะ
อืม
แล้วจนมองไม่เห็น
คือทุกเส้นเผ็ดเท่ากันอ่ะ
แม่งโดน ทุกอนูอ่ะ แล้วก็ มะนาวอ่ะอันเนี้ยไม่น่าจะใส่มะนาวขวดเพราะว่ามันมีความหอมไม่ใช่ว่าเขาใส่ในนี้นะแบบมันมีความหอมของมะนาวอยู่
มันจะมีกลิ่นมะนาว
แล้วก็ รสชาติแบบ
ถ้ามะนาวขวดจะไม่มีกลิ่นแล้ว
ไม่มะนาวขวดมันก็จะมีแต่มันจะไม่มีกลิ่นผิวมะนาว
ที่แบบมันจะหอมๆเหมือนเมื่อวาน
คือมีกลิ่นมะนาวหอมในเมนูเนี้ย
อยากจะบอกว่าจะปาอร่อยอะไรขนาดนี้
แล้วก็ กุ้งแห้งอ่ะแบบไม่เค็มเกินไป แล้วก็กุ้งแห้งก็ดูสะอาดดี ส่วนถั่ว เม็ดใหญ่นะ จากระดับของความเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแม่งโดนทุกอนูจริง แต่รสชาติก็เป็นไง
อร่อยบาวัด
ไม่เมื่อกี้เรากินกระหล่ำไอหัวปลี
อ๋อ รสชาติของส้มตำเป็นไงเธอ
เผ็ดไง
รสชาตินอกจากเผ็ดอะ
เราไม่โปรส้มตำอ่ะ
อ๋
มันต้องรสชาติเป็นยังไงล่ะ
อ
ปกติรสชาติส้มตำมันต้องหวานแต่ว่าจริงๆมันชอบส้มตำปลาร้า
คือ
ผมแม่ชอบส้มตำปลาร้าเหรอ
เพราะมันฟอดว่าเส้นคลุกกับปลาร้ามันจะอร่อย
เค็มๆใช่ไหม
คือมันต้องบอกไงถ้าถามถึงความอร่อยถ้าเป็นร้านอาหารส่วนมากอะถ้าร้านอาหารสไตล์แบบเนี้ย ส้มตำเขาจะ ไม่ค่อย work เท่าไหร่บางร้านอะ คือเหมือนข้างนอกอร่อยกว่าแต่อันเนี้ยคือมันด้วยเพราะว่ามันเอกลักษณ์ ที่ทำออกมาให้มันดูแบบดูโอเคอะเพราะว่าด้วยความที่พริกมันละเอียดมั้ง มันก็เลยทำให้แบบว่าส้มตำ
เผ็ดทุกซอก
เผ็ดทุกซอกแล้วก็ไม่ได้จืดไม่ได้ตำแบบ แย่ ถ้าถามว่าทั้งหมดเนี่ย อาหารทุกอย่างก็ อร่อยกินได้แต่ในส่วนของเรื่องราคาอย่างเงี้ยก็อย่างที่บอกเพราะว่ามันเป็นร้านเขาอาจจะแบบชาร์จ service เข้าไปในรวมของอาหารแล้ว
เดี๋ยวถ่าย
ฮะ
ก็เดี๋ยวบอกราคาตอนจบ เดี๋ยวขอกินก่อน
เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วกัน โอเค คือเมื่อกี้ตอนไอยำเนี่ยพอพลิกใบชะพูมาข้างหลังมันมีขาวๆแต่ทีนี้เราก็เลยดึงใบชะพูที่มันเป็นขาวๆอ่ะขอเปลี่ยนเขาเขาก็โอเคแบบไม่ได้หน้าเหวี่ยงหน้าอะไรนะเขาบอกโอเคครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่แล้วตอนนี้ก็ได้มา หลายใบ ดูก่อนว่าข้างหลังขาวไหม แต่เมื่อกี้คือจะบอกว่าโชคดีมากเลยตอนที่เรากินไปแม่งไม่เป็น
ถ้าอาจจะไม่ดีกับ
แต่เรากินไงเราชอบแบบต้องพลิกดูบางทีมันสะอาดด้านเดียว
ไม่แต่ ก็เราพลิกแล้วไงเมื่อกี้ดีนะใบของกูไม่เป็น โอเคทุกใบเรียบร้อยไม่เป็น เนี่ยถ้าเรากล้า
อย่างที่บอกว่ามันเป็นปกติมันมีผิดพลาดกันได้
ใช่ อยู่ที่ว่าคุณจะกล้าบอกไหม
ก็อยากจะว่าเขาแล้วกัน
เพราะว่าเราจ่ายเงินไปแล้วความคุ้มค่าถูกปะเราก็
โอ้
ต้องแจ้งเขา
บาสไปใช่ภูมันปิว
ว่าแบบเฮ้ยมันโอเคมันไม่โอเคเขาก็
ไม่เป็นไร
เอาให้ใหม่หรอให้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปซีเรียส แต่ไม่ใช่ว่าแบบบางทีแบบ ทางช่างมันฉันไม่เป็นไรทนกินไปหรือแบบถ้างั้นอย่าไปกินมันก็ไม่ได้นะแบบนั้นอะ
ไม่ต้องบอกว่าอย่างที่บอกว่า ไม่อยากให้คนอื่นมาเจอ ต้องพูดย้อนด้วยมันไม่ได้ยินแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเจอทีเนี้ยบางทีอ่ะเขาจะได้แบบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางทีเขาแบบไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยโอเคมันเคยแบบเป็นแบบนี้นะต่อไปเขาก็จะได้ระวังมากขึ้นหรือว่ามีการดูทุกใบก่อนที่จะเอาอาหารออกให้ลูกค้า ก็แค่นั้นเองโอเค โอเค ตอนนี้ให้ดูว่า อร่อยหรือไม่อร่อย <laughs> ไม่ใช่ว่าหิวนะ แต่คือก็ลองดูแล้วกัน ตอนนี้ราคาทั้งหมดนะ อยู่ที่ 1,777
1,777 บาท
ใช่ ก็จะมี
ก็จะมีข้าวผัดที่แบบว่ามันเยอะมากก็เลยเอากลับไปกินที่ห้อง
ใช่ เพราะข้าวผัดอันนี้คือกินไม่ไหวแล้วมันอิ่มมาก แต่อาหารที่เนี่ย จานใหญ่นะ
ราคามาเลย
ราคาก็จะมี ข้าวผัด 550 เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้าวผัด 410 บาท
เธอพูดให้มันเต็มเลยได้ไหมข้าวผัดกุ้ง
อ๋อ โอเค โอเค แป๊บนึง โอเค ก็จะมีปลายำสมุนไพรค่ะ 500ปลากระพงยำสมุนไพร
ปลากระพง
550 บาท แล้วก็จะมีข้าวผัดไซส์ L ข้าวผัดกุ้งนะคะ ไซส์ L 410 บาท แล้วก็จะเป็น อะไรนะ หัวปี ยำหัวปี 240 บาท แล้วก็จะมีส้มตำนะคะ ส้มตำไทย 190 บาท ส่วนลาเต้เมื่อกี้ ลาเต้ร้อน 85 บาท แล้วก็อเมริกาโน่ร้อน 55 บาท ส่วนน้ำดื่ม 2 ขวด 60 บาท แล้วก็น้ำแข็ง 25 บาท รวมเป็น ทั้งหมด 1,615 บาท อ๋อ มีค่าบริการวะ มีค่าบริการ 10% 162 บาท 3 คน
รวม
รวมทั้งหมด 1,777 บาทนั่นเอง แต่ว่า โอเค แล้วก็อย่างที่บอก อันนี้กินไม่หมด เพราะว่ามันเยอะ เพราะว่าอาหารที่นี่เขาค่อนข้างจานใหญ่ แต่ถามว่าความอร่อยก็คืออร่อย
ที่นี่ร้าน
ที่นี่ร้านสุภัทรา by the sea นะคะ ที่หัวหินยังไงแล้วก็ถ้าใครอยากจะมากินก็ลองมากินดู เพราะอาห
เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ใน description
ารที่นี่ก็จะมีหลากหลายมาก ฮะ
ทิ้งชื่อไว้
อ๋อ เดี๋ยวทิ้งชื่อไว้ใน description นะคะ แล้วก็
ชื่อ
ชื่อร้านแล้วก็ราคาว่าเท่าไหร่ยังไง โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย